สวัสดีพี่น้องครับ พี่สดใสครับ พี่ใหญ่สุดนะครับ ตัวเล็กสุด อาวุโสสุดนะครับ ก็ย้ายบ่อมา วันนี้มาตัก งานเที่ยวครับ บินรถด่วน <laughs> บินสวยมาก คันคูสระครับ เอาขนม เบิ่งความฮ้อนหน่อยเด้อ
มันบ่ค่อยขึ้นเด้อ
ฮะ มันบ่ขึ้นมันตายบ่
เกบ่ขึ้นเด้
ฮะ
เกบ่ขึ้น
มันเกมตายบ่
อากาศมันเย็นนะ
น้ำได้เติมบ่ น้ำมันบกบ่มื้อเช้า
บ่ บ่
ปกติอยู่บ่
เต็มคือเก่าเลย เอาควายมาเห็นมาแล่นบ่
ฮะ
ควาย
มันไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
มาแล่นซัมมี่นี่แหละ พี่หลงไม่ได้มาครับ วันนี้ออยเลอร์ไปโรงเรียน กำลังคุยกันอยู่กับโหลนล้อเหล็กครับ สารวัตรโทรมา บอกว่าน้ำมันหมดแล้วครับ 320 DGC ของเรา พี่ใช้ไรของเราครับ น้องใช้ไรของเรา หัวหมุนอีกค่ะ ตามเคยแหละพี่น้อง มื้อนี้ข่อยได้น้ำมันมาครับ เติมน้ำมันเรียบร้อยครับ บนถังรถ จากที่ทีมของสดใสขุดอยู่ครับ มาที่หน้างานของสารวัตรทำอยู่นี่ห่างกันประมาณ 30 กิโลครับผม <laughs> 30 กิโลครับ จากที่นี่ไปถึงที่เสี่ยเอ็มทำงานอยู่ ที่ซานี่ทำงานอยู่ก็ห่างกันประมาณ 90 80 90 กิโลครับ 90 กิโล ผมต้องเอาอันนี้ลงให้สารวัตรนะครับ เอาถังน้ำมันนี่ลงให้สารวัตรนะครับ ดูสารวัตรทำงานแล้วก็จะไปหาเสี่ยเอ็มต่อครับ ไปดูน้องสาลี่ครับ บอกว่า เห็นเสี่ยเอ็มแจ้งมาว่ามีปัญหาครับ คันคูครับ เจ้าของนานี่บอกว่าคันคูนะครับ คันคูเนี่ย ให้เราเนี่ยเอาดินเนี่ยไปถึงที่แดนได้ แต่ว่าเจ้าของนาข้างๆเขาบ่ยอมครับพี่น้อง ก้อนหินมันไหลลงไปนะครับ มันเป็นความผิดของไผนะครับ ทั้งๆที่หมู่ผมกับวัดหมู่บ้านนี่เพื่อตั้งหลายแล้ว เราก็ยังบอกให้เฮายับไปอีกนะครับ จนผมยับหลักสามเทื่อครับหมู่บ้านนี่ จนวินนะ จนเมื่อยแอแหละ โอ้ย สุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดอีหลีครับ เป็นเหมือนที่ผมคิดไว้เลยครับว่า เจ้าของนาแปลงข้างๆเนี่ยเขาต้องไม่ยอมแน่นอนครับ สุดท้ายได้คุยกันครับ เอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาคุยกันครับ มีปัญหากัน ใครรับผิดชอบ เราก็ต้องไปโกยดินขึ้นมาเหมือนเดิม โอ้ย นี่แหละเฮ็ดงานครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวคุยให้ฟังใหม่ครับ เดี๋ยวน้ำมันไปส่งสารวัตรก่อนครับ โอเคครับผม เดินทางมาถึงหน้างานของท่านสารวัตรครับ ได้น้ำมันมาถังหนึ่ง ลดลงก่อนมา มอไซค์ลงก่อน เครื่องดูดน้ำมันอยู่ที่เสี่ยเอ็มครับ เราก็จะใช้แบบชนิดสายยางเอาครับ เป็นการเติมน้ำมันสูตรเดิมครับ สูตร original สูตร original ครับ สูตรนี้ สูตรดั้งเดิม ดูดจังได๋วัดเดี๋ยวนี้ เป่าก่อน ว่าแต่มันไหลลงมาออกจากหันมาแล้วมาลงฮอดหันมันก็ไหลจากแล้วตัว
มันก็ฮอดปากเขาแล้วเด้ล่ะ
มันเป็นหยังมันดัน ซุ่มอยู่ในนี่เนาะเข้าปากเนาะ นี่ซุ่มมันซื้ออยู่ซื้อนี่ ปล่อยลงไปมันไหลออกเบิดก่อนซุ่มนี่ ปล่อยลง สูบหลุดไหม ว้ายคือสิดูดยากแต่ว่าเดิน ดึงน้ำมันเคียงบ่ ฮะ
เบิ่งอยู่
ปกติอยู่บ่ นี่น่าจะเป็น GPS บ่หรือหยังเสาวิทยุบ่วะ โอ้ยคือสิดูดยากกว่านั้นเด้อเนี่ย ฮะ
มันโดดบ่ขึ้นเนาะ
สวบดูดไหม อ๋อไหลแล้วครับเรียบร้อย เมื่อกี้นี่เกิดจากสาเหตุ <laughs> สายมันบ่ลงน้ำมันครับมันลอยอยู่ทั้งนี้ เรายัดลงไปแล้วมัน วนขึ้นไปข้างบนครับปลายมันไม่เสียบลงน้ำมันนะครับ ดูดจังได๋ก็บ่ไหลแล้ว ทีนี้ไหลแล้วครับ สูตรดั้งเดิมครับเติมน้ำมัน เติมตั้งแต่วันออกบ้านมาครับก็ใส่เข้าไป 4,000 ครับเติม 4,000 บาท เติมน้ำมัน 4,000 บาทครับก็มีน้ำมันที่เหลืออยู่ ประมาณ 2 ขีดครับ 2-3 ขีด จะเรียกอะเติมน้ำมันถังหนึ่งหรอไปพี่น้องแคท น้ำมันถังหนึ่งได้งานแล้วประมาณ น้ำมัน200 ลิตรครับ ได้งานแล้วประมาณนี้ครับ คืออยากที่ขุดแต่น้อวันนี้น้อพี่น้อง ขุดถ้อยครับ ที่เหลือนี่ก็คือทอยออกทั้งหมดเลยครับ จะมีคันคูตรงกลางตรงนี้ ครับ ตรงกลางตรงนี้ เส้นหนึ่งครับ ที่เหลือก็คือ ขนออกทั้งนั้นครับ นี่ฝีมือของท่านสารวัตรครับ ความแตกต่างนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือ มันแข็งแรงกว่าครับ เวลาที่เราปัดดินเวลาที่เราสวิงครับ แรงกว่าครับ แรงกว่าซานี่นะ นี่ ความลึก2 เมตรนะครับ ว่าน่าจะเกินแน่อยู่พี่น้อง น้ำมัน200 ลิตรครับเนี่ย ได้เยอะไหม ได้งานประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็เป็นงาน ขนครับทีนี้ ขุดแล้วขนครับขนไปถมข้างบนนะครับ คันคูก็ประมาณนี้ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ท่านเบิดเดี๋ยวท่าน ไหลคอยเนาะ สายมันเล็ก เจแวนก็ยิบสายนี่ให้ สายหน่อยครับ ใช้เวลานานมาก <laughs> สายมัน เล็กครับ เบิดไงวะเนาะ เกือบ 200 ลิตรมาในวัดนะ เติมมา ประมาณ 170 180 ลิตรครับ 170 179 ลิตร